ใครดูก็มีแต่รอยยิ้ม ถูกใจเสียจริงครบครันกว่าใคร ครบเครื่องเรื่องเล่าเอ็มวีมาก
สวัสดีครับชุมทางฮอตโชว์มาพร้อมกับเรื่องราวของสุขภาพอาหารเป็นยาจากอาจารย์โฉบเฉี่ยวและอาจารย์อีฟสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต่อกันเลยนะฮะนั่นก็คือการทำน้ำมันเขียวซึ่งเราบอกท่านผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องของส่วนผสมไปแล้ว
ครับ
นะครับก็เน้นย้ำกันอีกทีว่าส่วนผสมสำหรับการทำน้ำมันเขียวก็คือใบ
ค่ะ
ใบมะขามหรือผัก
มะขาม ใบมะขามเนี่ยล้างฝุ่นออกก่อนแล้วมา
ใช่ครับผม
ใช่ค่ะ
ลูดเอาใบเล็กๆออก
ใช่ใช่
ใช่
นะฮะ
ครับ
หรือผักเสี้ยนผีและก็ส่วนประกอบพิเศษวันนี้เราจะทดลองการเติมดอกกัญชาเข้าไปแต่ท่านผู้ชมไม่ต้องทำเองนะฮะไอ้ดอกกัญชานี่ไม่มีขายนะเพราะว่า
เสี้ยนผี
ค่ะ
ถือว่าเป็น
เป็น
เอามา
พืช
ยา
ใช้ครับผม
ส่วนของการควบคุมต้อง
ครับ
ค่ะ
เฉพาะแพทย์แผนไทยเท่านั้นแต่ท่านที่ต้องการจะเอาน้ำมันเขียวเนี่ยไปสูดดมได้ด้วยให้เป็นน้ำมันสารพัดประโยชน์ให้มันมีความหอมก็เตรียมพิมเสนการบูนเมนทอนและ
เดิม เมนทอน กันพลู
การพลูนะครับ
ค่ะ
เอาละฮะ
เดี๋ยวเราจะทำแบบเดิมเลย
เราทำแบบเดิมนะส่วนผสมเหล่านี้ท่านเตรียมไว้นะครับแต่ก่อนที่เราจะไปทำกันเนี่ยขออนุญาตให้อาจารย์โฉบเล่าก่อนว่าน้ำมันเขียวเนี่ยสรรพคุณมันคืออะไรครับ
ครับ
อืม
น้ำมันเขียวนะครับ จริงๆต้องบอกอย่างนี้ว่าโดยที่ขายอยู่ตามท้องตลาดเนาะจะมีทั้งเป็นพญายอ
พยายอ
น้ำมันเขียวจากพญายอ
น้ำมัน จากพญายอก็มี
ไม่ใช่จากใบมะขามละ
ไม่ใช่จากใบมะขามแล้วนะครับก็ใช้
ค่ะ
สีต่างๆของสมุนไพรเนี่ยแหละจริงๆสมุนไพรมันมีมากมากมายหลายสูตรนะครับแต่ที่วันนี้จะนำเสนอก็คือน้ำมันเขียวจากใบมะขาม
เพราะว่าทำง่ายหาง่าย
หาง่ายถูกต้องนะครับหรือผักเสี้ยนผีก็ดีนะครับสองตัวนี้มีสรรพคุณคล้ายๆกับตัวของน้ำมันไผ่เนี่ยแหละ
ค่ะ
ฮะมันปวดแก้ปวดกล้าม
อืม
แก้ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อด้วยถูก
เนื้อ
ใช่
ต้อง
อ๋อเหรอเป็นน้ำมันเขียวที่แก้ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ
ครับ ใช่ใช่ครับผม
อ๋อ
ใบมะขามเนี่ยแหละเพราะอะไรพี่นก
ฮะ
ในลูกประคบก็จะมีไพล
ฮะ
นะมีขมิ้น
ฮะ
มีผิวมะกรูด
ฮะ
อืม
นะมีใบมะขาม
เออ
มีใบส้มปล่อย
เออ
นะเนี่ยใบมะขามก็คือส่วนประกอบส่วนหนึ่ง
อืม
ของลูกประคบเนี่ยที่เราเอามาใช้ในการนวดประคบตามเส้นตามเอ็นแต่เราแยกออกมาทำให้เห็นว่านี่เรามีตัวเดียวก็ได้เนาะก็คือตัวของไพร
อ่า ฮะ
มีใบมะขามใบมะขามโอ้หาง่ายเนาะ
ฮะ
เดินไปตามทุ่งตามข้างทาง
ฮะ
สนามหลวงตัดเอามาลูด
อ๋อ
ใช้ได้ สมัยก่อนจริงๆมันเป็น ต้นไม้ที่หาได้ง่าย
อื
นะมีปลูกอยู่ตาม
ม
ทั่วไป
แสดงว่าการทำน้ำมันเขียวเนี่ยมันมีสีเขียวเหมือนกันแต่มันมาจาก
พืช
หลายต้นเหตุห
หลาย วัตถุประสงค์ใช่
ลายสูตรอันนี้เป็นสูตรใบมะขาม
สูตรใบมะขาม
สูตรใบเส้นผักเส้นผี
ผักเสี้ยนผี
สูตรพญายอ
สุพยายอถูกต้องบางทีย่านางยังมีเลย
นะแต่ ย่านางก็มีแต่ผมขออนุญาตผักที่เรารู้จักง่ายต้นไม้เรารู้จักง่ายก็ต้นมะขามนี่แหละ
ใช่ครับผม เอามาทำได้
เพราะงั้นเอา แล้วคุณสมบัติมันก็เลยไปเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของการปวดกล้ามเนื้อ
เส้นใช่ครับผม
เส้นเรื่องของเส้น
ครับ
ไปลดร้อนในเส้นเหรออาจารย์
ตัวใบมะขามเนี่ยก็คือความเปรี้ยวความเปรี้ยวก็คือกัดฟอกเนาะ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นพวกความเปรี้ยวนอกจากกัดฟอกแล้วมันช่วยเปิดขุมขนเปิดรูขุมขนของ กล้ามเนื้อนะครับก็จะช่วยเกี่ยวกับดึงพิษขับพิษ
นี่คือที่มาและสรรพคุณ
ช่วยให้เส้นมันหย่อนลง
อืม
ฟอกเส้นเหมือนฟอกเส้น
โอ้อันนี้ต้องทาระวังเลยนะเวลาไปทาผิดทาถูก หย่อนกันหมดยุ่งเลย
<laughs>
นะก็
ค่ะ
ต้องบอกว่าอันนี้คือคุณสมบัติของสิ่งที่เรากำลังจะทำ
ค่ะ ใช่
ใช่
และแนะนำให้ท่านผู้ชมได้ใช้ถูกประโยชน์
ทีเนี้ยในท้องตลาดหรืออาจจะเขาเรียกว่าผู้บริโภคจะชอบสิ่งที่เรียกว่ากลิ่นหรือตัวแต่งกลิ่นหรือติดกลิ่นเป็นหลักพอเราไปใช้ตัวกลุ่มของสมุนไพรซึ่งตัวของสมุนไพรบางคนเขาไม่ชอบกินบางอย่างมันแรงบางอย่างมันกลิ่นมันไม่ค่อยพึงประสงค์ต่างๆเขาก็จะเอาตัวปรุงเนี่ยเข้ามากลบ
ครับ
นี้กบมากๆกบมากๆมันกลายเป็นน้ำมันแต่งกลิ่น
ไปดีเรื่องกลิ่นแต่สรรพคุณยาน้อยละ
ไปดีเรื่องกลิ่นก็น้อยลง
อ๋อ
ถูกต้องไปดีเรื่องกลิ่นสมุนยาน้อยแล้ว นะครับผม
เพราะฉะนั้นน้ำมันเขียวในวันนี้
ยาก
ก็คือกะทิใบมะขาม หรือผักเสี้ยนผีแล้วส่วนปรุงกินก็จะมีพิมเสนการบูนเมนทอนและการผูเดี๋ยวอาจารย์โฉบจะสาธิตให้เราดูว่าการทำน้ำมันเขียวมันไม่ได้ยากแต่มันก็ไม่ง่ายเลยครับเพราะน้ำมันเขียวนี่จะต้องใช้เวลามากกว่าน้ำมันเหลืองอีกนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรากลับมาเอาละครับตอนนี้ไปชมเพลงกันก่อนครับเอาละครับต่อกันเลยนะฮะเราจะมาดูกันว่าน้ำมันเขียวที่เราเห็นอยู่เนี่ยเขาทำกันยังไงมันยากมันง่ายยังไงน้ำมันเหลืองเรารู้กันละเมื่อ
อืม
2-3 ตอนก่อนทำให้ดูนะใครยังไม่ได้ดูก็ดูย้อนหลังนะคราวนี้น้ำมันเขียววันนี้จะเป็นน้ำมันเขียวจากใบมะขามเพื่อให้มีสรรพคุณในการบรรเทาอาการ
ปรุงง่ายๆ ใบมะขาม ครับผม
ทางกล้ามเนื้อเหมือนกัน
กล้ามเนื้อเช่นเดียวกัน
ขั้นตอนการทำน้ำมันเขียวจากใบมะขามขั้นตอนแรกเนี่ยดูจะยากก่อนนะก็คือต้องรูดใบมะขามออกมารูดใบมะขามออกมาเป็นอย่างนี้นะฮะเป็นใบๆแบบนี้นะฮะแล้วก็ต้องบอกท่านผู้ชมว่าไอ้ความยากของการรูดใบมะขามเนี่ยต้องใช้ความอดทนที่ค่อนข้างสูงนะฮะ
ฝึกสมาธิได้ค่ะ
เพราะว่ามันจะต้องค่อนข้าง ใบมันเล็กอะนะกว่าจะรูดออกมาได้ขนาดนี้นะเอาละครับ
ใช่
ครับ
หลังจากได้ใบมะขามมาแล้วต้องทำไว้ต้องเยอะๆเลยนะอันนี้น้อยนะ
น้อยครับ
อันนี้เราทำตัวอย่างให้ดูนะ
สาธิต
ทำตัวอย่าง
หลังจากนั้นใช้น้ำกะทิเราจะทำนิดเดียวก่อนเพื่อให้ท่านผู้ชมเห็นง่าย
ใช่
ใส่ไปในนี้เลย
ใช่ครับคั้นไปเลยค่ะ
ใส่ไปในครก
หมดคั้นไปเลย
เสร็จเรียบร้อย
วาง
คั้นให้มัน
ได้น้ำสีเขียว
บดคั้นให้มันได้น้ำสีเขียว
เหมือนสีเขียวใบเตยเหมือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วางก็ได้ค่ะ
ใช้มือได้
นี่ก็ใช้มือขยำ
ขออนุญาตนะ ไม่มีเราใช้ไอ้นั่นได้นะครับ
เหมือน
เครื่อง
เครื่องปั่นหรือใช้มือขยำอะไรเงี้ยค่ะเพื่อเอาสีเขียวออกมาให้ได้ค่ะการใช้ น้ำกะทินะคะก็จะได้สารสกัดพวกสารสำคัญของน้ำที่อยู่ในใบออกมาด้วยนอกจากน้ำมันแล้วนะคะเพราะกะทิมันก็จะมีส่วนของน้ำแล้วก็น้ำมันนะคะดังนั้นการสกัดสารนะคะก็จะได้สารสำคัญทั้ง part น้ำและ part น้ำมันในใบมะขามด้วย
แล้วก็เอา
พอตามมันแตกเสร็จ
กะทิกับใบมะขามที่เราบุบพอได้ที่ บุบเสร็จแล้วเราก็มาเทใส่หม้อ นี้เราทำปริมาณเล็กน้อยพอให้ท่านผู้ชมได้มองเห็นภาพนะฮะให้เห็นถึงกรรมวิธีว่ากว่าจะออกมาเป็นน้ำมันเขียวเนี่ยก็ต้องเอาไอ้เจ้าใบมะขามเนี่ยมา คั่ว
เคี่ยว
นะฮะคั่วหรือว่าตั้งไฟอ่อนๆแล้วก็คนไปเรื่อยๆ
จนได้สีจนมันแตกออกมาเป็นน้ำมัน
จนกระทั่งมันแตกออกมาเป็นน้ำมันก็คนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะฮะที่สำคัญใบมะขามต้องเยอะมากแล้วก็กะทิต้องเคี่ยวไฟอ่อนไปเรื่อยๆใช้เวลานานๆจนกว่ากะทิจะแตกมาแล้วข้นกลายเป็นไข แล้วน้ำมันจะลอยหน้าออกมาในระหว่างนี้ใช้เวลาเยอะเราไปพักฟังเพลงในขณะที่เรากำลังเคี่ยวนะฮะขั้นตอนคุณสมบัติการเคี่ยวเนี่ยนะคือท่านต้องใช้ไฟอ่อนแล้วใจเย็นเคี่ยวจนกว่ากะทิมันจะจับตัวกันเป็นก้อนเหนียวของโบราณเขาเรียกว่าเป็นขี้น้ำมันขี้โล
ขี้โล ใช่ครับ
ใช่
แล้วมันก็จะมีไขลอยหน้าออกมาเป็นน้ำมันสีเขียวเราจะช้อนเอาเจ้าน้ำมันสีเขียวเหล่านั้นน่ะออกมาผสมเป็นยาดูสิ
ใช่ค่ะ
มันไม่ง่ายนะ
ปกติที่ทำนะคะในแลบอะ 1,000 ml อะค่ะได้น้ำมันจริงๆออกมาประมาณ100 ml ถึงไม่เกิน200
ก็พูดง่ายๆว่าลิตรหนึ่ง
ใช่ลิตรหนึ่ง
จะออกมาแค่ 10%
ใช่ค่ะแล้วก็ใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมง
นะครับ แล้วเอาน้ำมันเขียวๆแล้วมาทำอะไรต่ออาจารย์
น้ำมันเขียวตัวนั้นนะคะเราก็จะได้เป็นแบบหัวสีเขียวๆแบบนี้ใช่ไหมคะ
ฮะ
หลังจากนั้นนะคะเราก็จะดูแล้วว่าเนี่ยคือส่วนสำคัญเขาเรียกว่าเป็นสารสำคัญของใบมะขาม
ครับ
ตรงนี้เนี่ยเราก็จะไปเข้าสูตรตำรับได้นะคะก็ไปเข้าสูตร ตำรับกับน้ำมันมะพร้าวซึ่งมีสรรพคุณในเรื่องของการบำรุงอยู่แล้วบำรุงกล้ามเนื้อบำรุงเส้นเอ็นอยู่แล้วนะคะก็ไปเข้าสูตรได้แล้วก็ไปปรุงพิมเสนการบูนเมนทอน
อ๋อเอาไอ้เจ้าเขียวๆที่ได้จากอันนี้ไปผสมน้ำมันมะพร้าว
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็ปรุงเหมือนยาเหลืองอ่ะ
ใช่
พิมเสนการบูนเมนทอนใส่กานพ่ลูแช่ไว้
ใช ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เหมือนเดิม ก็จะเป็นน้ำมันเขียว
ใช
นะมั่นยากตอนสกัดไอ้หัวเชื้อสีเขียว่
ใช ค่ะ
ไม่มี
ที่จะต้องใช้วิธีการเคี่ยว
ค่ะ
ซึ่งใช้เวลาผมพูดตรงๆนะเป็นบางทีเป็นวันน่ะ ถ้าเราจำนวนเยอะๆเป็นวันเพราะงั้นน้ำมันเขียวแท้เนี่ย
ใช่ ค่ะ
ทำยาก
มันทำยากมาก
ไม่ว่าจะกับผักเสี้ยนผีก็ตามนะคะย่านางทุกอย่างก็คือเอาไปคั้นน้ำกะทิใช่ค่ะแล้วเราค่อยมาเคี่ยวเคี่ยวจนเป็นขี้โลแล้วก็มันจะมีน้ำมันแตกน้ำมันออกมาน้ำมันตรงนั้นแหละค่ะเราถึงนำมาใช้ทำยาในเรื่องของการนวดได้ต่อไป
ฮะ ครับ ซึ่งอันนี้ส่วนประกอบจากใบมะขามก็จะทำหน้าที่ช่วยเรื่องกล้ามเนื้อได้ด้วย นะครับตอนนี้เริ่มเป็นขี้โลแล้วนะฮะเริ่มจะเหนียวแล้วนะฮะเริ่มจะมองเห็นน้ำมันแล้วนะฮะ
ค่ะ
มีชนิดเดียวนะ
เดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ก่อนดีกว่าฮะแล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันอีกรอบหนึ่งว่าขั้นตอนต่อไปจะเป็นอย่างไรตอนนี้เริ่มจะเข้าที่เป็นขี้โลแล้วก็เริ่ม มีน้ำมันออกมาท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะใช้ มือถือเพื่อให้ท่านได้เห็นมุมนี้นะฮะ นี่คือน้ำมันที่ออก มาจากขี้โลนะฮะออกอมสีเขียวๆนี้นะฮะเอาละฮะเห็นแล้วฮะน้ำมันที่แตกออกมาเนี่ยเราช้อนขึ้นมาเดี๋ยวจะเป็นน้ำมันแบบนี้ อมเขียวๆนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะเอาตรงนี้ไปผสมกับไอ้เจ้าน้ำมันมะพร้าว แล้วก็ใส่พิมเสนการบูนเมนทอนเพราะงั้นเวลาเคี่ยวเนี่ย มันไม่ง่ายนะฮะ
นี่นะครับ นี่
โอ้โหนี่
เนี่ยครับ
เห็นไหมฮะไอ้น้ำมันที่เหลืองๆเขียวๆเนี่ยเห็นไหมฮะออกมานั่นน่ะ นั่นแหละต้องช้อนเฉพาะตรงนี้ออกมาแล้วต้องไปกรองไปอะไรไหมอาจารย์
กองครับเราเอาขี้โลออก
ก็คือเจ้าน้ำมันเขียวเนี่ยต้นตอมันมาแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็มากรองไอ้เจ้าเขียวๆเหลืองๆอันนี้ออกมาแล้วออกมาเป็นน้ำมันเขียวมาเริ่มเห็นไหมน้ำมันเขียวๆเนี่ยโอ้โหไหลย้อยมาแล้วหลังจากนั้นไอ้เจ้าเขียวๆเหล่านี้จะถูกไปผสมกับน้ำมันมะพร้าวแล้วเติมพิมเสนการบูนเมนทอนการพลูก็จะถือว่าสำเร็จรูปออกมาเป็นน้ำมันเขียวและหลังจากนั้นเมื่อคุณได้น้ำมันเขียวออกมาแล้วคุณก็จะมีคุณสมบัติน้ำมันเขียวจากใบมะขามแก้อะไรบ้างครับอาจารย์
แก้เกี่ยวกับเรื่องของกล้ามเนื้อเส้นเอ็น
อืม
ปวดเมื่อยนะครับอันนี้ใช้ทาถูนวดได้เลย
ค่ะใช่
เดี๋ยวผมจะเอาน้ำมันเขียวเนี่ยมาแนะนำให้ท่านได้นวดบริเวณหัวเข่าในวันพรุ่งนี้ว่าจะนวดเข่าอย่างไรสำหรับตอนนี้คนถามกันมาเยอะเรื่องปวดเข่าใครอยากถามส่งเข้ามาในไลน์แอดนกเจ็ดสีนะฮะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราเตรียมตัวสำหรับการดูแลเอาน้ำมันเหล่านี้ไปนวดหัวเข่าแก้การปวดเข่าเข่าบวมปวดฟกช้ำอะไรเดี๋ยวว่ากัน
อืม
ได้อยู่ได้
สักครู่ครับในที่สุดก็มาถึงปลายทางเราจะลินเอาตัวยาออกมา
แต่นี้มันน้อยนะ
นั่นไงน้ำมันโอ้ยโอ้ยเขียวแล้วเขียวแล้ว
มันน้อยนะ มันน้อย
น้ำมันเขียวแล้วเริ่มเห็นนะฮะ
มันน้อยนะโอเคเห็นน้อย
เห็นไหมฮะ เริ่มเขียวแล้วฮะออกมาเนี่ยนะฮะ
จริงๆมันต้องเคี่ยวมากกว่านี้อีกเนาะนะครับ
นี่น้ำมันเขียวก็คือจะเป็นอย่างนี้โอเคแล้วเดี๋ยวเราก็เอาไป
กอง ไอหัวน้ำ
ผสมสูตร
ผสม
แต่นี้ต้องเคี่ยวจนไอ
สิ
ตะกอนพวกเนี้ย
ต้องเคี่ยวเพื่อให้ตะกอนมันเป็นยังไงจาน
มันกลายจับตัวเป็นก้อนแล้วเราจะได้เขียวๆตรงข้างนอกตรงนี้นะครับ
จับตัวเป็นขี้โล น้ำมันใสออกมา
ออกมาใสๆ
หลังจากนั้นเอาเหล่านี้ไปกอง
เราก็จะ หลังจากนั้นเราก็จะกรองเราจะได้หัวน้ำมันเขียว
หลังจากได้หัวมันแล้ว
หลังจากได้หัวมันแล้ว
เอาตัวมันมา
<laughs> เอาหัวมันก็จะเป็นสีเขียวเนาะ
อันนี้เป็นน้ำมันมะพร้าว
เราก็จะเอาไปผสมกับน้ำมันที่เป็นน้ำมันยา ตรงนี้อาจจะใส่เคี่ยวกับตัวของกัญชาเคี่ยวกับ สมุนไพรอื่นๆหรือถ้าไม่ใช้อะไรเราก็ใส่ตัวน้ำมันมะพร้าวเลย
เฉย
เฉยๆ
แค่นี้ก็ใช้ได้แล้ว
นะครับแล้วก็แค่นี้ก็ใช้ได้แล้ว
ๆใช่ ค่ะ
แต่ถ้าอยากหอมก็พิมเสนการบูนเมนทอน
พิมเสน เมนทอน
การพลู
นะครับมันก็จะได้ออกมาเป็นประมาณนี้
เป็นขวดนี้
ก็คือเอาหัวมาผสมกับตัวน้ำมัน
แค่นั้นเองง่ายๆนะดูเหมือนง่ายแต่เวลาเคี่ยวยากเหลือเกิน
เอาหัว ดูมันง่าย เพราะมันต้องใช้ปริมาณที่เยอะ
อย่างนี้น้ำมันเขียวมันทำยากกว่าน้ำมันเหลืองใช่ไหมอาจารย์
มันทำยากกว่าใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ใช้เวลามากกว่า
ใช้เวลา
กรรมวิธี
น้ำมันเขียวน่าจะแพงกว่าน้ำมันเหลืองไหมถ้าพูดถึงว่าไม่ได้เขียวจากสีนะเขียวจากการเคี่ยวเอายาแบบเนี้ย
มากกว่ากรรมวิธี แพง ใช่ครับอันนี้คือแพงกว่า
ใช่
ใช้เวลามากกว่าส่วนใหญ่ถ้าเราได้น้ำมันหัวพวกนี้ครับมันก็เราจะเติมพวกนี้ไม่เยอะแล้วเราจะเอาไปใช้เกี่ยวกับเรื่องของการรักษา
สมมติยาที่มีสีเขียวส่วนมากจะมีฤทธิ์บรรเทาอาการกัดเกลื่อนพวกนี้ได้น้ำมันเขียวบางทีเราไปเจอตามท้องตลาดค่ะเราก็จะเจอว่าเฮ้ยมันห้ามเลือดได้บางทีเขาใช้ใบสาบเสือใบ ผักเสี้ยนพวกนี้ค่ะแก้กัดเกลื่อนได้ห้ามเลือดได้ซึ่งมีสรรพคุณที่ค่อนข้างดี
ห้ามเลือดเลยเหรออาจารย์
มีค่ะ
มีแผลโดนมีดบาดนี่ทาตัวนี้เหรอ
ใช่ใช่ ใช่ถ้าสีเขียวนั้นได้จากสาบเสือ
แต่เราจะไม่ใส่พวกพิมเสนเมนทอนนะครับ
พิมพ์เสนกับใช่
เขาเลยเรียกว่าน้ำมันยาครับ
ใช่
อ๋อมันจะไม่หอม
น้ำมัน ไม่หอมครับน้ำมันใส่แผลเกี่ยวกับเรื่องของรักษาแผลเรื้อรังต่างๆ
ใช่ เขาก็จะเคี่ยวกันแบบนี้ค่ะ
โอ้โหคราวนี้พอเราได้น้ำมันมาเสร็จเราก็ต้องรู้ขั้นตอนของการนวด เราจะใช้เป็นประโยชน์ละนะครับเรารู้ว่าอาจารย์ได้สอนมาก่อนหน้านี้เป็นนวด
นวดคอ นวด บา
บาไหล
ไหล่เดี๋ยวเราจะมานวดพวกขา
ตามคำขอที่ส่งเข้ามานะฮะท่านผู้ชมสามารถส่งคำถามเข้ามาได้ที่แอดนกเจ็ดสีแล้วก็ท่านจะได้เอาคำถามเหล่านั้นมาถามและเป็นวิทยาทานให้กับทุกท่านด้วยนะคนถามมาเยอะที่สุดคือเรื่องเข่าคุณแม่ผมก็ต้องถามมาปวดเข่าเข่าบวมเอ๊ะเข่าฉันเสื่อมหรือยังเอ๊ะเจ็บขาเข่าเคล็ดเข่าสึกหน่อยรู้สึกแบบมันเปื่อยมันพังหรือยังเครื่องยนต์กลไกตรงเนี้ยลองนวดรักษาดูก่อนด้วยตัวเองด้วยนะไม่ใช่นวดให้คนอื่นนวดด้วยตัวเองก่อนบรรเทาอาการด้วยตัวเองก่อนวันพรุ่งนี้สอนนวดเลยน้ำดื่มเกษมราษฎร์วิตามิน and Mineral Water
คุณครับ
ผลิตภัณฑ์ LED หายากเหลือเกิน เอาละฮะวันพรุ่งนี้จะเอาน้ำมันเขียวหรือน้ำมันไพลมานวดเข่าบรรเทาอาการอะไรครับอาจารย์
ปวดเข่านวดเข่าก็ต้องปวดเข่า
เข่าบวมนวดได้ไหม
เข่าบวมก็นวดได้ครับ
ปวดขาพับ
เข่าอักเสบอะไร
ตะคริวกินบ่อย
ได้หมดเลยครับพวกนี้
พรุ่งนี้เจอกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชุมทางฮอตโชว์